สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสลับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับสลับในที่ในสรุปหวยนะฮะซึ่งนั่นแหละนะครับสลับในงวดที่แล้วนะครับก็เข้าไปนะครับในที่ในสามตัวนะครับเราให้ไปคู่เดียวเลยสามศูนย์เสียดายมันไปออกข้างหน้าแต่ยังดีที่จับเก้าไม่ใส่นะฮะก็อ่ะบางท่านก็โชคดีได้สามตัวไปนะครับข้างล่างนี่ก็เนาะแปดหกเอามาแปดเจ็ดได้รางวัลข้างเคียงข้างล่างนะครับอ่ะนั่นแหละนะครับก็งวดนี้ก็ขอให้ถูกสองตัวก็ขอให้เข้าสามตัวเลยแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะก่อนจะไปดูว่าสรุปเป็นตัวไหนนะครับมาดูในแต่ละสูตรกันก่อนนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับซึ่งในงวดนี้นะครับก็จะเป็นในหวยสัญจรนะครับหวยสัญจรนะครับที่ บึงกาฬนะครับนั่นแหละที่ลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่องปกนะส่องปกก็ส่องไปให้แล้วงวดที่แล้วเห็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะก็ถูกกันอีกแล้วนะฮะส่องปกตัวเลขก็อยู่หน้าปกนั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นในลายเซ็นนะครับนี่แหละตรงลายเซ็นข้างล่างตรงนี้งวดที่แล้วก็ถูกกันเยอะกับลายเซ็นนะครับเนาะแล้วก็ล่าสุดนี่ลายเซ็นนะครับมันก็ เป็นเลขที่ดังด้วยนะครับเนาะลายเซ็นที่เหมือนกันนะครับเนาะเป็นเลขที่ดังด้วยนะฮะเนี่ย เนี่ยลายเซ็นแบบนี้ อ่ะดูใกล้ๆนะครับนี่ลายเซ็นแบบนี้นะครับเนาะ ส่วนนะครับก็ไปเทียบกันกับในงวดอื่นนะฮะงวดอื่น นี่ก็จะเป็นลายเซ็นคล้ายๆกันแบบนี้นะครับนี่ เนี่ยมันคล้ายกันเหมือนกันแล้วก็มีอีกงวดหนึ่งนะครับมันก็ลายเซ็นคล้ายๆกันเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนี่มันก็ออกเลขนี่ แปดสองสองแปดหกเจ็ดเจ็ดหกนะหรือจะซื้อแค่นี้เลยสองแปดกับเจ็ดหกนะฮะ อืม อันนี้เป็นเลขของเดือนสิงหาเนาะอืม นี่ปีหกหกปีหกเจ็ดนะครับ ก็ออกเหมือนกันมาหรือมันจะมาออกเดือนมิถุนายนนะอืม อ่ะลองดูเลยนะฮะสำหรับในปกสลากย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะนี่ สองแปดแปดสองหกเจ็ดเจ็ดหกนี่ หกเจ็ดนี่หรือซื้อหกเจ็ดอีกนะครับแต่สามตัวบนมีเจ็ดแปดมีเจ็ดแปดเนาะอ่าหรือในงวดนี้สามตัวบนจะเน้นเจ็ดเน้นแปดนะครับแล้วก็หาตัวอื่นมาจับใส่นะผมว่าไม่เบิ้ลก็หามแหละนะครับเพราะว่านี่แล้ว จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็นี่อาจจะเอาเจ็ดมาใส่อีกก็ได้เป็นเจ็ดเจ็ดแปดเนาะอ่า เจ็ดเจ็ดแปดอ่าก็ได้นะครับลองอ่ะลองดูหรือมันอาจจะไม่ได้ออกเจ็ดเจ็ดก็ได้เนาะจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดมันอาจจะออกเป็นเจ็ดแปดไปเลยอ่ามันอาจจะออกใกล้เคียงนะเพราะว่ามันมันมันก็ชอบออกแบบนี้มันอาจจะไม่มาตรงๆอาจจะเป็นเลขใกล้เคียงก็ได้นะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นในปกสลากส่วนในสูตรนี้นะครับสูตรนี้นี่ สูตรนี้ถ้าสัญจรเนี่ย เข้านะครับหลังๆมาเนี่ยสี่ห้าสัญจรติดติดสี่สัญจรติดติดห้าสัญจรแล้วนะครับที่สูตรนี้นะครับในที่เข้านะฮะในที่ในตรงๆเลยนะครับสำหรับในสูตรสี่เก้าเก้านะครับก็คือสูตรสี่เก้าเก้านะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็ส่วนในล่าสุดนี่อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะครับถ้าตัดในส่วนมากมันจะมาตัดท้ายๆตรงนี้เนาะอ่ะตัดหลักร้อยทิ้งไปเลยนะหรือจะซื้อเก้าแปดเก้าศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์อ่ะศูนย์ศูนย์นะ นี่อาจจะออกเลขเบิ้ลก็ได้หรือจะออกเลขเดิมนะฮะเก้าสามหกหกสามนี่ก็ยังออกเลขเดิมได้เลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็ขอให้ถูกแล้วกันนะครับส่วนนะครับในสูตรนี้ก็เข้าเลขวิ่งนะหลักหน่วยนะครับสี่ไหมนะครับหรือจะเป็นเก้านะครั้งก่อนก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะครับนั่นแหละสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะ ส่วนปกนะครับปกพยัญชนะนะครับปกพยัญชนะก็ไม่ได้ใช้บ่อยแล้วนะครับเนาะ แล้วก็นะครับซึ่งนั่นแหละนะครับในล่าสุดเนี่ยเอาใช้เฉพาะปกที่เป็นสัญจรนะครับปกพยัญชนะก็นำพยัญชนะสองตัวท้ายนั่นแหละนะครับนำมาพยัญชนะนำมาเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับซึ่งในสูตรนี้นะครับ ก็ได้ในชุดนี้นะฮะเนาะอ่ะลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับชุดนี้นะครับได้ในชุดนี้นะสูตรปกพยัญชนะ งวดนี้จะชนะอีกไหมนะครับเนาะอ่าก็ขอให้ชนะนะครับนะครับเนาะเฉพาะปกหวยสัญจรนะชอบเลขไหนก็นำไปจับนะครับถ้ามันเยอะไปก็อาจชอบเก้าก็ซื้อเก้าถ้าชอบศูนย์คิดว่าศูนย์จะมาก็ซื้อเฉพาะที่เด่นศูนย์นะหรือจะเป็นแปดนี่เนาะซื้อเฉพาะเด่นแปดนะครับถ้าถามผมนี่อ่ะแปดสามแปดห้าเนาะเลขใกล้ตัวนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ งวดนี้ยังก็ฝันแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวมาดูเลขฝันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเลขไหนนะครับเนาะอ่ะข้อมูลสัญจร ข้อมูลสัญจรก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในนะครับอ่ะผู้ว่านะครับวันเกิดผู้ว่าอายุผู้ว่านะครับเบอร์โทร นะครับ แล้วก็ข้อมูลพศอ่ะเริ่มบึงการห้าสี่นะครับเนาะอาจจะเป็นห้า ห้าหรือห้า สามหรือห้า หกอ่ะเป็นเลขใกล้เคียงตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะส่วนนะฮะในสรุปในล่าสุดนะฮะจะได้เลขไหนนะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับในที่ในบนนะครับ ในบนงวดนี้นะครับให้เลขเด่นไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในเด่น แปดนะครับ จับคู่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ดแปด ศูนย์ แปด เก้า แปดแล้วก็จะเป็นในที่ในเก้าศูนย์นะฮะ สามตัวเนาะก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด แล้วก็จะเป็นในที่ในแปด เจ็ด แปดนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับกับในเด่นแปดแล้วกันนะครับเนาะอ่ะในบนนะครับขอให้โชคดีนะครับเนาะนะแต่ก็ อย่าลืมอีกเลขหนึ่งนะครับอย่าลืมอีกเลขหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในเลขนี้เลยนะฮะก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ นี่กันไว้ด้วยนะครับไม่แน่นะฮะอาจจะออกก็ได้นะครับในที่ในศูนย์ ศูนย์นะครับส่วนในที่ในล่างนะครับล่างนี่ก็จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ในหกนะฮะสลับในเด่นหก จับคู่ให้เป็นในที่ในสี่ หก สาม หก สอง แปดแล้วก็สอง ห้านะครับ อ่ะโอเคนะครับเนาะก็บนถ้าชอบคู่เดียวนี่ชอบเลขไหนก็จะเป็นในที่ในเก้า แปดส่วนล่างคู่เดียวเลขไหนก็จะเป็นในที่ในสอง ห้านะฮะก็ขอให้โชคดีกับในสรุปหวยล่าสุดนะฮะสำหรับในหวยรัฐบาลนะครับงวดที่แล้วเข้าสามตัวนะฮะเนาะอ่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับถูก สองตัวก็ได้เนาะเออแต่ไม่ต้องถูกสามตัวหรอกนะครับเนาะเออนะเอาน้อยๆน้อยๆน้อยๆสามตัวมันเยอะไปนะขอให้ถูกสองตัวแล้วกันในงวดนี้นะฮะขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับอ่ะหรือไม่ชอบในชุดสรุปก็ไปดูในสูตรนี้นะครับสูตรนี้สูตรหวยหลังวันที่สองนะครับเนาะซึ่งนะครับนั่นแหละนะฮะก็งวดที่แล้วนี่ก็เข้าไปนะครับสลับในสูตรนี้นะครับเข้าไปในที่ใน แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับสำหรับในสูตรหลังหวยวันที่สองนะฮะซึ่งก็เนี่ยโชคดีกันไปหลายท่านนะครับเนาะนี่แหละนะครับแปดเจ็ดนะครับนี่ แล้วในล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็นะครับได้ไปในชุดนี้นะฮะ อ่ะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรหลังวันที่สองนะครับเนาะ อ่ะนี่เลยนะฮะ ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับซึ่งสูตรนี้ก็นะครับก็มีห้าเหมือนกันนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นในสูตรนะครับเลขออกเลขเดิมนะครับสองปีติดๆซึ่งก็นั่นแหละมันออกเก้าศูนย์เหมือนในปีที่แล้วนะครับเนาะปีที่แล้ว แล้วก็ล่าสุดสูตรนี้นะครับ เราเน้นไปที่ในบนนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะอืมอันนี้ดูจากสถิตินะฮะที่ที่เลขมันออกนะครับ แล้วก็ หวยออกในวันอาทิตย์นะฮะอ่าล่าสุดหวยออกวันอาทิตย์นะครับหวยออกวันอาทิตย์ นี่นะฮะสูตรหวยออกวันอาทิตย์มีแน่ๆแหละนะฮะเก้ากับแปดนะครับแล้วก็เด่นศูนย์ หนึ่ง สองหรือสี่ ห้า หกนะหรือจะมาจับกันในตรงนี้เท่าที่ดูแล้วหวยออกวันอาทิตย์นะครับมักจะมีสี่ ห้า หก และก็ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเนาะสถิติหวยออกวันอาทิตย์ตั้งแต่ในปีหกหกนะครับวันที่สิบหกนะครับเนาะเมษาเนี่ย อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอ่ะสูตรนี้ก็ถามกันมาเยอะอย่าลืมนะมันไม่มางวดสองงวดนี่แหละมันไม่มางวดหนึ่งนะครับอืมสูตรสองสองหนึ่งนะครับ นะฮะสูตรนี้นะฮะ ก็ทำตัวรองไว้ก็คืองวดที่แล้วมันใกล้เคียงเนาะอืมก็เลยลองนะครับ ไปเพิ่มแต้มในตรงนี้เนาะอืม มันก็เป็นแปดเจ็ดนะรอบนี้ก็เลยลองเพิ่มแต้มไปนะครับ แต่เน้นเจ็ดด้วยเนาะถ้าเจ็ดจะมานะครับหรือจะเป็นแปดนะแปดศูนย์หรือแปดสาม นะครับเนาะ อ่ะขอให้มาแล้วกันสี่คู่เท่านั้นนะสูตรนี้หลายท่านก็โชคดีกันนะครับหลายๆงวดที่ผ่านๆมานะฮะ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในเลขนามสัตว์นะครับในล่าสุดงวดที่แล้วหลุดนะงวดนี้ก็นี่แหละนะครับในสีดำๆนี่แหละนะครับเลขนามสัตว์แต่ถ้ามันเยอะไปก็หาตัวเด่นมาสักตัวนะถ้าคิดว่าศูนย์จะมาอ่ะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หกอ่ะมีศูนย์ ศูนย์ด้วยนะครับในตัวกันเมื่อกี้นี่เออในชุดสรุปตัวกันนะครับเนาะอ่ะในนี้ก็จะเป็นแนวทางของในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับหวยสัญจรบึงกาฬนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะฮะถูกหวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับฝนตกอย่าไปตากฝนเด้อมันจะเปียกนะครับเนาะ สวัสดีครับ